สวัสดีจ้า สาวสมศรีพาเลาะมื้อนี้สิพามาหาอยู่หากินจ้านี่ อันนี้เป็นเขื่อนเด้อจ้า กำลังสิเอาเรือลงจากรถพี่น้องมาเบิ่งเด้อจ้า สาวพ่อยคือเก่าจ้า สาวสมศรีพาเลาะมารับชมได้เด้อจ้านี่ เอาเรือลงจากรถแล้ว
ข้างจับข้างแบบนี้จับแบบนี้จับตรงนี้
อืม คุณน่ะเห็นบ่พี่น้องเรือ สาวสมศรีพาเลาะ มาเบิ่งทีมงานมัดเบ็ดเด้อจ้านี่แหละ แบบบ่ต้องใส่คันเบ็ดเหลาไม้ไผ่เนาะจินนะเออเอาเฮ็ดให้เบิ่งเนี่ย มัดแบบใดจ้า เหยื่อของเฮามื้อนี้เป็น หยังเกาะเนาะ
ด้วง
เป็นเป็นด้วงเด้อจ้า
ด้วงด้วงปาล์ม
ด้วงป้ามที่ เจาะต้นป้ามนั่น เหยื่อของเฮานี่กำเฮากำลังทำการ มัดเบ็ดอยู่จ้าเออไปเอาเหยื่อมาให้พี่น้องเฮาเบิ่งเนี่ย นี่จ้าทางภาคใต้เฮาจ้ะ สิพากันมาลง เบ็ดนี่ พี่น้องเบิ่งเหยื่อจ้ะ เอากินยกมาเบิ่ง
แล้วเพื่ออะไร อ๋อ
นี่
ไม่ใช่
นี่เห็นบ่จ้ะเบิ่งดวงเด้อจ้ะนี่
เปิดฝา
ตัวอย่างใหญ่เลย
เปิดฝาเพื่ออะไรก็ไม่รู้
เออ โอ้โห ขวดจ้ะ อืม
เอามัดให้แน่นแล้วมัน
ผูกให้แน่นแบบนี้เด้อจ้ะนี่
ไม่งั้น มันรั่ว
นี่จ้ะ เบิ่งเด้อจ้ะ นี่จ้ะมัด
ป้าทำไปทำมาเหลือแค่นี้เลยอะ
มัดแบบนี้
อืมได้แล้ว
มัดเนียนแล้วแล้วก็
จากยาวๆ
เฮ็ดจังไดบ่เทื่อเนี่ย
เปิดขวดไป
เออเฮาก็เปิดขวดเพราะว่ากั้น
ปักมือ
สายเบ็ดยุ่งยากเนาะจ้ะ
การปัดมือปักมือด้วยไม่สายเบ็ดยุ่ง
การปักมือกั้นกั้นกั้นเวลาเอาออกมาใส่เหยื่อ สายสีพันเนาะจ้ะสายเบ็ดสีพันก็เลยเอา
ไม่มีการผุนะรุ่นนี้อ่ะจะบอกไว้
เออรุ่นนี้บ่มีการผุเวลาเฮา
ผุผุอยู่ถ้าตากแดดนาน
ท่งเฮาเฮ็ดจังไดจิน
นะ
เฮาใส่ปักแล้วเฮาก็เฮ็ดจังไดลอยน้ำเลยนะ
ลอยน้ำเลย
ลอยน้ำเลยจ้ะ
ดูดูดูวิวก่อนบรรยากาศ
ดูเด้อจ้ะสถานที่เด้อจ้ะ โอ้โห เขาสิลงเรือเด้อจ้ะ เรือที่เจ้าตั้มลูกเขย
นี่หางมัน
ประดิษฐ์ขึ้นมาเองจ้ะจากเครื่อง ตัดหญ้าของพ่อเฒ่าเนาะจ้ะลักเครื่องตัดหญ้ามารีไซเคิล เป็นหยังเกาะเรือหางยาว <laughs> พี่น้อง นี่จ้ะก่อนสิเฮาสิลง เฮาก็ต้องเฮ็ดเบ็ดก่อนนี่เฮ็ดเบ็ดก็ไม่เฮ็ดอยู่เกลือเลยเด้จ้ะพี่น้องกินข้าวพร้อมตำส้มนี่จ้ะ ตำส้มมักแตงพร้อมนี่
นกเป็นนานก็มี
อืมอืมเห็นบ่เจ้าจินกำลังมัดอยู่
เสียงนกเป็ดงับ
เป็นแบบสะดวกสบายบางคนเขาก็ใส่โฟมเนาะผูกกับเบ็ดแต่เฮาสิใส่ขวดนะจ๊ะ
ใช้โฟมก็ไม่ยุ่งยาก
เออใส่โฟมก็ได้ใส่ขวดนี่
นี่ อันนี้หย่อนลงน้ำ
เออเอาทางเบ็ดหย่อนลงน้ำ
แล้วหางมันไม่ผูกกับกิ่งไม้
เอออ๋อ
การปลาดึงไป
เออกันปลาดึงว่าสั่นเอาหาง
นู่นอันนี้ผูกผูกกิ่งไม้ผูกกับหญ้า
จูงหางเอ อ เออ
แล้วก็หย่อนลงไป
เออแล้วก็หย่อนลงไป เหยื่อนี่บ่ร้อน เหยื่อด้วงนี่บ่ร้อน เพราะว่าช่วงนี้ทาง ภาคใต้เฮา เหยื่อใส่เดือนหายากจ้ะ
แล้ว
มันแรง ส่วนมากเขาสิใส่เหยื่อด้วงจ้ะ เขาบอกว่าน้องนี่ปลาโดหลาย ก็เลยทีมงานก็เลยอยาก ลองเบิง ก็เลยพากัน มาประดิษฐ์เบ็ดอยู่นี่เลย เอาแบบสะดวกเอาแบบรวดเร็วเอาแบบง่ายๆจ้ะบรรยากาศก็ดีพร้อม
บรรยากาศดีด้วยนะ
เป็นใจพร้อมมื้อนี้
บรรยากาศดี
บ่ฮ้อนปานใดช่วงนี้
ก็ฝนตกนี่ก็สบายๆเลยไม่กิน
อืม อืมถ้าฝนตกนี่ก็สบายสบายเลย
หนาว
ไม่หนาว
พี่น้องเอ้ย
อยู่ใต้
สาวพลอยก็เฮ็ดเป็นคือกันเดะนี่
สะพานนั้น สบายๆเลย
สาวพลอยเฮ็ดเป็นอยู่บ่
เห็นนี่เลย
เป็นอยู่บ่มีหยังน้อที่สาวพลอยเฮ็ดบ่ได้
เป็นในพันกันไหม พันไหม
<laughs>
เป็นพันไหม
ฟันลุ่งลิ่งหมดเลย
นี่จ้ะพากันเฮ็ดเบ็ดจ้ะพี่น้อง
เดี๋ยวพอไปถึง ของหลุด
ไม่หลุดจ้าระบบนี้แล้วถ้าว่าอัน ถ้าว่าอันไหนที่ว่าพันหลายๆเถื่อนั้นของของเรานะ
เออฟันอันใดหลายๆเทื่อนั่นของสาวพลอย
พันคอเป็นมัดหรือเปล่า
เออนั่นแหละประมาณประมาณสามสามทบได้ <laughs> กลัวมันหลุด
เออ เออ จักอันนี้เฮ็ดนี่เบ็ดนี่
ห้าสิบกว่า
ห้าสิบกว่าเฮาประยุกต์เบ็ดจาก
เบ็ดประยุกต์
บ่ต้องเหลาไม้ไผ่มาใส่
เขาเรียกว่าเบ็ดประยุกต์
ขวดน้ำแทนได้จ้ะนี่เขาเอิ้นว่าไทยประยุกต์จ้ะ นอกจากเฮาสิรีไซเคิลจากเครื่องตัดหญ้ามาเป็น เครื่องยนต์เรือแล้วเฮายังสามารถเอาขวด มาเฮ็ด แทนคันเบ็ดได้โดยเอา
อะไรกิน
สายเชือก ผูกกับ ปากขวดจ้ะ
ขวด ขวดก็ไม่ต้องซื้อ
นี่จ้ะ
ขวดก็ขวดจากเหมืองหมดแล้ว
ขวดก็บ่ต้องซื้อซื้อ บ่ต้องอันนั้นเนาะลงทุนแต่เบ็ดกับ เชือก
เหมือง
ส่วน
ขวดก็มาแต่เหมือง
ขวดนั่นได้มาจากเหมืองจ้ะที่สาวสมศรีและทีมงานไปเก็บนั่นจ้ะ ส่วนด้วงนั่นก็ได้มาจากต้นปาล์มที่ว่าล้มลงมาที่เพิ่น ต้นสูงแล้วเขาล้มลงมาแล้วด้วงมักสิเข้าไปอยู่นำต้นปาล์มจ้ะเอาต้นนั้นเลยจ้ะมาเป็นเหยื่อ นี่จ้ะทีมงานกำลังเฮ็ดอยู่จ้ะ ง่ายบ่พี่น้องนี่จ้ะคัน ผู้ใดกำลังคิดสิตกเบ็ดท่งเบ็ดว่าโอ้ยสิไปเอาไม้ไผ่ไสนี่สามารถเอา
ไม่ต้องไปเหลาให้มันยาก
อืมสามารถเอาวิธีที่ทีมงานสาวสมศรีกำลังเฮ็ดนี่ไปทดลองได้เด้อจ้ะได้ผลจ้ะ
แต่ว่า แต่ว่ามันจะยากแต่เวลาเรา
บ่มีการจมจ้ะ
เรามัดใช่ไหม
มันก็ลอยลงแรงลงแรงอยู่ชาตินั่นแหละ
ถ้าเราป้องกันเราก็เอาหางมันไปผูกไว้กับต้นไม้
แม่นคันเฮาบ่อยากให้ขวดลอยหนีเฮาก็เอาสายไอ้ ส่วนที่เฮาเว้นไว้คือหางของเสือกหันผูกกับกิ่งไม้ไว้เนาะจ้ะ
บางตัวปลามันตัวใหญ่มันดึงไป
แม่นคันปลาตัวใหญ่ก็ดึงขวดไปได้คือกันเลยจ้ะแต่ว่าก็ส่วนหน่อยเนาะ
เมื่อก่อนถือธง ถือธงเบ็ดไปงมในบ่อ
เออ
มันดึงเบ็ดไปต้องไปงมหาในน้ำนะ
เออได้ไปงมเอาในน้ำส่วนมากปลาไหลเลยดึงเนาะ
เนี่ยหางมัน
เออนี่หางไว้สำหรับผูก
นี่ผูก
เงือนเออเออเออนั่นน่ะเงือนเออ
อันอันนี้หย่อนหย่อนลงไปแล้วผูกไว้
เออแมนใส่เบ็ดตาใหญ่บ่
ใหญ่อยู่
ใส่
ปลาใหญ่เลย
ใหญ่ใช้ได้อยู่
หางสีใหญ่ตัวเพราะว่าเขาว่าปลาดูหลาย ในเขื่อนนี่ ใส่ละตูดลงไปแล้วบ่พุ่นน่ะ ตูดไปแล้วเรือ เอา
อะไรอ่ะ
เรืออันนี้เป็นเรือแจ้ว
ไม่ไปลงฝั่งนู้นนู้น อืม
เรียบร้อย
ก้อนหิน
ก้อนหินจอย ส้นแล้วเอาไปหามขึ้นมา
นู่นแทนที่จะดันไปลงนู่นเห็นไหมนี่ตรงนี้มีแต่จอกแหง
อืม ได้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 
นี่ดิ เรือโบราณ
ใส่ มีหมูอยู่บ่ กำลังเอาเรือลง
สองลำอยู่นะ
ไทยประดิษฐ์พี่น้องเรือลำนี้ผลิต
จอดไว้ตรงนู้นก่อน
ปกติบ่แม่นเรือยนต์ ประดิษฐ์ด้วย เจ้าตั้ม เอาเครื่องตัดหญ้า ใบขาวอย่าลงมา มาสิให้เบิ่งพี่น้อง ใส่เครื่องตัด หญ้ามารีไซเคิล เป็นเรือยนต์นี่ นี่จ้ะ เครื่องเครื่องตัดหญ้าจ้ะ ส่วนส่วนอันนุ่นใบพัดเพิ่นสั่งมาจาก ลาซาด้าเขาเอามาประกอบกัน สามารถแล่นในน้ำได้จ้ะเดี๋ยวเวลา ลูกติด เครื่องแล้วเดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อพี่น้องนี่ เขาประดิษฐ์เองเด้อจ้ะนี่เป็นเรือพายแต่ว่ามาประกอบ มาเฮ็ดเอารีไซเคิลด้วย เครื่องตัดหญ้าจ้ะพี่ มาเบิ่งกัน เครื่องที่ประดิษฐ์มาจากอิหยังเกาะ เครื่องตัดหญ้า <laughs> เครื่องประดิษฐ์มาจากเครื่องตัดหญ้า มาเบิ่งเด้อพี่น้อง
ออกก็ออก
ออกออกลูกออกนั่น
สุดเข้าไป
สูบเข้าไป
น่า
น่า
น่าตะนานตะนาน
สาวพลอยวัตะแนนตะแนน
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้
สาวสมศรีถ่ายอยู่ถึงสะพาน
ไปเข้าไปแอบตรงนู้นไปมันร้อนไป นั่งแอบไปดิเออนั่งนั่นแหละ
อืม ประกอบด้วยการที่ว่า ประดิษฐ์ขึ้นมาด้วย ซุบลงไปบนนั้นเอาลองเบิ้ง ลองเบิ้งจักบึดเบิ้งนะไม้พายเขาจ้ะ อุ้ยไม้กระด้านเพียนบักใหญ่ <laughs> เอาไปแล้วไปแล้ว
อย่า
ถ้าเบิ้งถ้าเบิ้งไปบ่ได้ลูก
ยังไม่ไป ก็ลองดูเฉย
เอาเขาลองเรือเบิ้ง ว่าที่เทศมานั่นใส่ได้บ่ เอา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 ไปแล้วไปแล้วพี่น้องเครื่องตัดหญ้าเด้อจ้านี่ เอามาเฮ็ดเป็นเครื่องเรือยนต์จ้ะ
ไม้พายก็เป็นไม้กระดานใหญ่
ไม้พายกับไม้กระด้านดีๆนี่ล่ะเอา ไปจังใดนั่นพายออกไปก่อนสตาร์ทเบิ่งดู ออกจากจอกจากเหนียก่อน เพราะว่าใบพัด <laughs> เอาเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง คิดค้นมาด้วยเจ้าตั้ม <laughs> ลูกเขยเฮ็ด <laughs>
แม่ค่ะอย่าลงไปนะ
นักประดิษฐ์นักประดิษฐ์ไทยประดิษฐ์
แมน
เอาเอา
แมน
นั่นนั่นนั่นเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งนั่นน่ะเห็นบ่ใส่งานได้จริงบ่ อ้าวไปแล้ว <laughs> เห็นบ่จ้า
เอามันติดอะไรนะน่ะ
คือ
อ้าว ทันแล้ว ทันแล้ว
พันแล้วพันแล้ว ใบพัดน้อยโพดเฮ้ย
ก็เป็นใบพัดใหญ่
ไทยประดิษฐ์
น้องนั่งดีๆลูก
แต่ก็มีอันนั้นสำรองอยู่ใบพัดเอใบพัดพึ่งทำเสร็จจ้ะเอามาลองงานเบิ่ง ว่าทำได้จริงบ่นั่นน่ะเออนั่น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  <laughs> สะบัดแล้วไปแล้ว โอ้ไปได้เสยพี่น้อง <laughs> วู
พันพัน
้ผู้น่ะเห็นบ่ไทยประดิษฐ์เอาพันแล้วอีกวันนี้เอา จอกแหนมหลายโพดเอาไปลูกไป
ไปข้าง
<laughs> โอ้น่ะออกไปกลางทุ่งแล้วเนี่ย ก็สิมาดักอ้วนจ้ะ
โอ้ย จะตายใจขาดเลย
โอ้ยเสียงดังเมจ้ะเครื่องตัดหญ้าจ้ะมารีไซเคิลเป็นเครื่องเรือ ไทยประดิษฐ์ พูนนะใบพัดเพิ่นนั่นสั่งมาราคาจักบาทสาวพ่อย
สี่ร้อยกว่าบาท
สี่ร้อยกว่าบาทบ่สาวพ่อย จักบาทก็
สี่ร้อยกว่าบาท
สี่ร้อยกว่าบาท <laughs>
เหยียดเหยียดตบตบเหยียด
พูนนะไปแล้วพี่น้อง
ไม่ตายใจขาดเลยหึ
ใจสิขาดไว้ๆแล้วพูนว่าพูนแต่ก็ทำงานได้จริง
น้ำมันหมดแล้วหม้อหนึ่ง แม่ น้ำมันหมดแล้วหม้อหนึ่ง
น้ำมันเบิดละหมอหนึ่งล่องเครื่องจ้าไปแล้วไปแล้วยายน้ำมันเบิดเด้อเดี๋ยวกลับมาบ่ได้เด้
ผ่านแล้ว
พูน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 จ้า เออ เอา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 จังใดนั่น
มันทำให้หนูนะแม่
<laughs> ฝีมือคนไทยเด้อพี่น้อง <laughs> แต่ก่อนเป็นเรือ พาย
เนี่ยอื้อหือ
เครื่องตัดหญ้าพอเสียเจ้าตามอามารีไซเคิล สั่งหางเรือมาจาก
โอ้กลับแล้วกลับเลย
ลาซาด้าโอ้วนมาแล้วผู้นายเห็นมอ ประดิษฐ์ได้อีหลี ถึงตีซ่าก็ปลอดภัยอยู่หวะ สรุปแล้วน้ำมันนี่ต้องติดเรือตลอด <laughs> มาแล้วมาแล้วพี่น้อง
พี่สาวน้องสายกันแบบว่าใช่ไหมคะ
โอ้ มาลองงานมือนี้มาลองเรือจ้ะเรือประดิษฐ์ขึ้นมาเองจ้า
เฮ้ยหนูอยากจะไป ไปดูน้ำสิมันลึกลึก
ทำเครื่องเรือประดิษฐ์ขึ้นมาเอง จากเครื่องตัดหญ้าจ้าคลิปนี้จ้า ใส่งานได้จริงบ่มาเบิ่งกันใส่ได้จริงอีหลีจ้าพุ่นน่ะ
นิยม
เขาเทียบท่าแล้วพุ่น
สร้างต้นเองพระ
นั่น อิหยังพุ่นน่ะ
เห็ดแห
วนล่องเบิ่งล่องเบิ่งล่องเบิ่ง เออผ่าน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 งานนี่สำเร็จ เขาฟังแล้ว ปืด
หมดน้ำมันหม้อหนึ่ง
น้ำมันเบิดแล้วไปเฮา
ไปเดินไปดูฝั่งนู้น
นี่ดีจอเทียบท่าแล้วพี่น้องนี่จ้ะเครื่องตัดหญ้าเฮาดีๆนี่ล่ะ เบิ่งหางเพิ่นนี่นั่น เบิ่งหางเรือเพิ่นนี่นั่น
ถ้ามันกว้างกว่านี้นะ
ราคาสี่ร้อยกว่าบาทนี่สิได้ซ้ำใดมันแต่ก็ ทำงานได้จริงเด้อจ้ะใส่งานได้อีหลีจ้ะ หัวคิดคนไทยนี่บ่ธรรมดาอีหลีเนาะจ้ะผลิตโดยเจ้าตั้มจ้ะเครื่องตัดหญ้าเฮ็ดเครื่องเรือยนต์ได้จ้า เอาจ้ะเอา อ้าวสาวพลอยเป็นคนสุกโอ้ยสุกทรงเรือพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องบ่แม่นเรือพายธรรมดาเด้อจ้ะไอ้ส่วนหางของเขานั่นคือเครื่องตัดหญ้าเนาะจ้ะเจ้าตั้มลูกเคยได้ เอาเครื่องตัดหญ้าของพ่อเฒ่ามาดัดแปลงเป็น เรือหางยาวด้วยจ้ะแต่ว่าก่อนสิสตาร์ทได้ก็ต้องใส่พายจ้ะสองคนนี่ เจ้าจิ้นก็เพิ่งหัดพายเรือเป็นครั้งแรกเด้อพี่น้องคลิปนี่ เอานั่นน่ะเห็นบ่จ้ะ <laughs> ลงทุนละไปแล้วพี่น้องเห็นบ่ เอองานนี้ใส่งานได้แท้เด้พี่น้องพูดน่ะไปแล้วพูดน่ะ ออกไปแล้ว อีหยังเนาะนั่นพัน <laughs> พันมีพันโอ้ไปได้อีหลีเด้อพี่น้อง ไปแล้วไปแล้วพากันไปท่งเบ็ดจ้ะ นู่นจ้ะวิวบรรยากาศที่ สองบ่าวนั่นไปท่งเบ็ดเด้อจ้ะเจ้าจินกับเจ้าตั้มจ้ะพุ่นนะแต่ก่อนนั่นใส่เรือพายบาดเทนี้หัวคิดของเจ้าตั้ม สามารถประดิษฐ์จากเครื่องตัดหญ้าพ่อพ่อผมขอซะเครื่องตัดหญ้าเครื่องนี้ถ้าพ่อบ่ได้ใส่พ่อเลยบอกว่าเอาติเอาติล่ะสิเอาไปเฮ็ดหยัง บ่ผมสิไปติดเครื่องเรือว่าซั่นเอ้ามันเฮ็ดได้จังใด พอมันเฮ็ดมาแล้วก็สามารถเอามาใช้งานได้จริงจ้ะที่น้องที่ว่าถ่ายคลิปให้เบิ่งนี่จ้ะ นี่จ้ะ เห็นบ่จ้ะนั่นได้ได้วิ่งออกไปสู่เขื่อนสู่แม่น้ำแล้วจ้ะ
ไปครึ่งน้ำแล้ว
ใส่ได้จริงเด้พี่น้องนั่นที่ออกไปนั่นคือกำลังออกไปทงเบ็ดเด้อ จ้ะ
เข้าไปถุงไหม อุ้ย เรื่องของคุณยัง ยาก
พุ่นน่ะไปแล้ว
มิดมิดกับวุกเลย
ด้านนี้สาวพลอย หลุ่นอยู่ในฟัง นี่จ้ะบริเวณ
แม่พลอย
เขื่อนที่เฮามาหาอยู่หากินเด้อจ้ะ
แม่พลอยหนีแม่พลอยหนูตกวันนี้ กิน
พูน
ไม่กินแล้ว
บรรยากาศพุ่นนะ
ดูเยอะโอ้โห
ด้านบนเป็นเขื่อนใหญ่
อะไร
เห็นบ่ละจ้ะนู่นนะกำลังออกไปให้อยู่คุณ สาวสมศรีบ่สามารถสิลงไปถ่ายทำข้างล่างให้ได้เนาะจ้ะเพราะว่าสาวสมศรี
ว่าไปได้ไกลอยู่เลยเหรอเนาะแม่เนาะ
ย่านน้ำอืม
อีเด็กบ้า หาก้อนหินดีกว่า
เอาขี่เรือแล้ว คลิปนี้ สาวไปเขาขี่เรือแล้วพี่น้องไป ลองหัดนั่งเรืออืมอ้วนอยู่ทางนั้น
อ๋ออวนเขาอวนเขาอยู่ตรงนั้น
เดี๋ยวหัวก่อน อืม
อ๋ออวน อ๋อเขาเอาไปอย่างนู้น
อาจินบ่ได้ลงไปน้ำบ่เนี่ย เอาทดลองเบิ่ง
เดี๋ยวก็มาส่งใบข้าวอยู่หัวเรือด้วยสาวหัวเรือด้วยเออนั่งดีๆอย่างหัวเราะ <laughs> โอ้ย
<laughs> เอาไปหาเรือเขาแล้วนั่น
ไปหาอันนั้นเขาแล้ว
<laughs> พี่น้องเห็นบ่จ้า
ใบข้าวอย่าดุกดิกนะ
อ้าวไป โอ้ยพี่น้องเอ้ยรุ่นหลาย เห็นบ่จ้าคือไอเรือ
โอ้ยนั่งเงียบกิ๊บเลยว่ะ
เรือไทยประดิษฐ์ เฮ็ดจากเครื่องตัดหญ้าเด้อนี่พี่น้อง
ผ่านเว้ยผ่านเว้ย
เห็นบ่ผ่านบ่จากเรือไพ่มาเป็นเรือ เห็นบ่มาเป็นเรือหางยาวได้เสยเลยเครื่องตัดหญ้าเนี่ยโอ้งานนี่ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่เห็นบ่ ได้อยู่ได้อยู่ ผ่านผ่านผ่านงานนี่จินวะ
กลับมาได้แล้ว
อ้าววนมาวนมามันสิติดเกาะ <laughs> วนมาลูกวนมามันสิติดเกาะเอ้ยเขาพาลูกสาวเขานั่งเรือพี่น้อง อ้าวกลับขึ้นมา เฮ็ดเรือแล้วก็พากันเอามาล่องเบิงมือนี้มาหาอยู่หากินคือเก่าจ้าพี่น้องสวัสดีจ้าสาวสมศรีพาเลาะเด้อจ้า มาดักอ้วน
เสื้อชูชีพลอยยังดูเลยนะอึง
ดักอ้วน กับ ท่งเบ็ดจ้า
เห็นไหม
เห็นบ่
ไม่รู้มัน
เอาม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 าพี่น้องมาแล้ว
ของมันมีเด้แต่ว่าปวกกิน ก็เลยเอาทิ้ง
เอ อมาแล้วจ้า
แค่นั้นเอง